ทุเรียนภูเขาไฟบ้านซำตารมณ์ อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ เป็นทุเรียนที่ขึ้นชื่อที่สุด 3 ปีที่ผ่านมาครองแชมป์อันดับหนึ่งของประเทศไทย แล้วก็อันดับหนึ่งของโลกเลยนะ เขาล่ำลือว่าอย่างนั้น เป็นทุเรียนที่กลิ่นไม่แรงนะครับนะ แล้วก็เนื้อนุ่มนะ หวาน วันนี้ผมมากินที่สวนที่บ้านนี่แหละซำตารมณ์เนี่ย สวนของคุณแม่ปรียาครับ มารับประทานหลายครั้งแล้วครับ 2-3 ปีมาแล้ว การันตีว่าทุเรียนอันดับหนึ่งประเทศจีนเนี่ยมาจองถึงสวนเลยนะครับ วันนี้แซ่บปากครับ